The Shock X เรื่องผีกลางวันแสกๆ
สายแรกในช่วงของกลางวันนี้นะฮะมาจากสายของคุณสองครับวันนี้คุณสองจะมาเล่าเรื่องที่มีชื่อว่าลูกค้าชั้นดีครับลูกค้าชั้นดีที่ว่าเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราจะไปฟังจากเจ้าของเรื่องพร้อมๆกันเลยแล้วกันครับสวัสดีครับพี่สอง
สวัสดีครับ
มาครับมาถึงเรื่องราวของเราในวันนี้กันบ้างครับพี่สองครับลูกค้าชั้นดีที่ว่าเนี่ยพี่สองครับเรื่องราวนี้เป็นยังไงครับผม
อ่า ขอก็เริ่มเรื่องเลยแล้วกันนะ ก็คือ
ครับ
อ่า ย้อนไปเมื่อสักหลายปีแล้วแหละ ประมาณสักห้าแปด ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด จำปีไม่ได้ ทีนี้ อ่า ด้วยความที่ผมเนี่ย เป็นบ้านพักพนักงาน เป็นบ้านพักสวัสดิการของพนักงาน เป็นงานเกี่ยวกับงานก่อสร้างเนาะ
อ่า
ทีนี้มันก็มีลูกคงลูกค้านี่มากมายนักหลายตา ก็มีทั้งเงินสดและเงินแห้ง ใครมีสตางค์สดก็ซื้อ ใครไม่มีสตางค์สดก็เซ็นไปก่อน ทีนี้ลูกค้าของเราก็มีมากมายหลากหลายประเภทกัน พอเลิกงานเราก็จะเปิดร้านค้าร้านส่ง เป็นร้านขายของปกติภายในบ้านพักพนักงาน ก็มีลูกค้าทั้งขาหน้าเก่าหน้าใหม่ ก็เป็นนี้ไอ้น้องคนหนึ่งมันชื่อว่าเจ้าหน่องนะฮะ
อืม
<coughs> เป็นเด็กแป้มาสมัครงานใหม่ ทีเนี้ยสตางค์เขาไม่พอเขามาขอ เอ่อ หัวหน้าผมขอ เอ่อ อะไรนะ ขอเชื่อไว้ก่อนได้ไหมเงินเดือนออกค่อยจ่าย อ่า โดยปกติแล้วก็โอเคแล้ว เพราะนี่คือเป็นเรื่องปกติ ก็ ก็ได้ไม่มีปัญหาอะไร เอ่อ เสียงผมชัดหรือเปล่าเลยไม่แน่ใจ
ชัดเจนเลยครับเล่าต่อได้เลยครับ
อ่า ผมเล่าเร็วไปหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่สบายกำลังดีครับ
อ่าสบายสบาย อ่า ทีนี้ด้วยความคุ้นเคยกันเนาะไอ้กับน้องหน่องกันแล้วลูกค้าหลายๆคนแล้วก็ปกติแล้วก็คุ้นเคยคุ้นชินกันอยู่แล้วไปเจอหน้าเจอตาบางทีไม่ต้องสั่งเขาจะเอาอะไรแล้วก็เอาหยิบของให้นะฮะ
อืม
ทีนี้ไอ้น้องหน่องนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่อัธยาศัยนิสัยดีเลยแหละ คือเราซื้อของมาเต็มคันรถเนี้ย ปุ๊บไม่ต้องเรียกไม่ต้องถามไม่เห็นปุ๊บเขาจะช่วยยกช่วยอะไรลงทุกครั้งที่เราซื้อของซื้ออะไรเข้าร้านนะฮะ
เออน่ารัก
อ่า แล้วมาถึงสงไม่ใช่สงกรานต์ดิกำลังจะออกสงกรานต์อยู่แล้ว มาถึงช่ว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 ง ลอยกระทงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
อืม
อ่า ตรงกับวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกาหรือเปล่าไม่แน่ใจลืมนะ ตรงกับวันอาทิตย์พอดีเลย
ครับ
วันนั้นหลายหน่วยงานเขาก็หยุดงานกัน แล้วพนักงานไม่ได้ไปทำงานเขาก็ตั้งวงก๊งสุรากันตั้งแต่เช้า เพราะว่าอากาศเริ่มเย็นสบาย ก็ไม่ร้อนไม่อะไรก็กินได้ทั้งวันนะฮะ ทีนี้บางส่วนพนักงานบางส่วนก็ไปทำงานก็เลิกงานกันมาช่วงเย็น แล้วก็วันนั้นเนี่ย พอตอนเย็นช่วงหัวค่ำเนี่ย ที่ร้านค้าก็ลูกค้าจะค่อนข้างหนาแน่นนิดนึง
อืม
เพราะว่าบางคนก็จะหาซื้อกับข้าวกับปลามั่ง อ่า ซื้อของไปกินไป อะไรก็แล้วแต่เรื่องของเขา ไอ้น้องหนุ่มไอ้น้องหนองก็มา แต่งองค์ทรงเครื่องจะไปเที่ยวงานลอยกระทงแล้ว <coughs> อ่า มาก็แบบแต่งหล่อจะอ่าแต่งหล่อมาเรียบร้อยแล้วก็แต่งหน้าทาปากอ่าแต่งหน้าทาแป้งขาวโบ๊ะมาทีนี้ด้วยความที่ลูกค้าที่ซื้อของในร้านเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้กลับกันเขาก็ยืนเสวนาทักทายกันว่าเออวันนี้ทำงานอะไรยังไงที่ไหนเป็นยังไงบ้างอะไรพวกนี้ก็จะยืนทักทายกันตามประเพณีไทยๆเนาะเจอนะทักทายกัน ทีเนี้ยคุณป้าติ๋มก็เจอไอ้ไอ้น้องหน่องเนี่ย
ครับ
ไอ้เจ้าหน่อง
อา
ไอ้ไอ้น้อง วันนี้มา ตาแป้งหน้าขาวแต่หน่อง ไอ้คุณหน่องก็ตอบกลับมาเลย คนหน้าตาดีเนี่ยจะไหนก็บ่น่าเกลียดหรอกป้านะอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ
อ๋อประมาณว่าคนหน้าตาดีไปที่ไหนก็ ก็หน้าตาดี อะไรอย่างงี้
อ่าคนหน้าตาดีทำยังไงก็ไม่น่าเกลียด
อ๋อ โอเค ครับ
ด้วยความที่เขาเป็นคนเหนือเขาคุยกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เออป้าติ๋มก็บอกว่าแหมทาหน้าขาวปานวอกเนาะ วอกอะไรอย่างมันนอตาดีจะอี้คุณป้านะ
อืม
ก็คุยกันธรรมดาไปไม่มีอะไร ก็ไม่ได้ถือสากันเนื่องด้วยว่า ก็หยอกล้อทักทายกันปกติแล้วคืนนั้น อ่าไอ้น้องเจ้าหน่องเนี่ยก็มายืมสตังค์ห้าร้อย ขอยืมตังค์ห้าร้อยไป ยืมตังค์ผมนะ ไปเที่ยวงาน ลอยกระทงคืนนี้ คุณทำเมียไอ้คุณแฟนเด็กพูดผิดคุณแฟนก็เจอ
อืม
เอ้ยมึงอย่าไปเที่ยวไหนไกลนะอย่าไปขับลงขับรถเด้อ เดี๋ยวมัน จะล้มจะเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
ขึ้นมา อ่าไอ้น้องก็ไอ้น้องหน่องก็ตอบโอเคไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมไปกับหมู่ ว่างั้นนะ
อืม
อ่าแล้วก็คืนนั้นผมก็ปิดร้านประมาณสี่ทุ่ม คือปกติผมจะเกิดสี่ห้าหกทุ่มแหละถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ย
ครับ
แต่ด้วยวันนั้นเป็นวันที่อ่าเป็นเทศกาลสงไอปีไอ ลอยกระทง ก็เลยต้องปิดไว้นิดนึงเป็นสี่ทุ่มแล้วก็ <coughs> แล้วก็เราก็ออกไปเที่ยวลอยกระทงกันก็ไปลอยกระทงวัดหนึ่งแล้วก็ออกจากออกจากวัด เราก็พาแฟนเนี่ยไปอีกที่หนึ่งเพื่อไปดูเพราะว่า ในเขตที่ผมอยู่นี่มีการจัดงานลอยกระทงกันหลายที่
ครับ
อ่าออกจากวัดเสร็จแล้วก็เจออุบัติเหตุเล็กน้อยถึงปานกลางมั่งตามถนนเรื่อยๆเพราะว่าคืนนั้น มันก็มีคนกินคนดื่มคนเมาบ้างแหละเราก็เจอกันหลายที่ก็ไม่ได้สนใจอะไร
อืม
เพราะว่าไปเจอแค่อ่ารถของมูลนิธิที่เก็บซากรถซากอะไรขึ้นรถกัน นะฮะเราก็ไม่ได้สนใจกันว่าใครเป็นใครเพราะว่าคนป่วยเนี่ย ทางกู้ภัยก็เก็บไปส่งโรงพยาบาลเรียบร้อย แล้วหลังจากนั้นไปเที่ยวกันสักสองสามที่ก็คือประมาณเที่ยงคืนได้เวลาควรแล้วก็จะกลับแล้วก็กลับกัน อ่าก็มาถึงก็ชำระร่างกายเข้านอนปกติไป แล้วก็มาตื่นตอนสักตีสองกว่าๆกับตีสาม
อืม
อ่าได้ยินเสียงเนี้ยอืมอืม
เฮ้ย
อืมอ้าว
เฮ้ย
ผมก็ตื่นขึ้นก็สะกิดเนี่ยถามว่าเป็นไร
อา
เมียไอ้แฟนก็บอกว่า เนี่ยเจอไอ้หน่องมายืนอยู่ปลายเตียง หน้าโชกเลือดเลยหน้าตัวมีแต่เลือดแข้งขาบิดเบี้ยว
เออๆๆ
แข้งขามันหัก
ครับ
อ่า ซึ่งก็ถามว่าแล้วเป็นยังไงต่อฉันฉันก็กลัวฉันก็โบกมือไล่มันไปวันหลังค่อยมา
โอ๊ย
ก่อนกลางวันค่อยมากลางคืนนี่กลัวนะฮะ
เออ ๆ
อ่ะทีนี้เราสองคนก็ตื่น เพราะว่าเราจะเตรียมอาหารตอนเช้านี่เตรียมกับข้าวกับปลาประมาณตีสามเราจะเริ่มจะเริ่มเตรียมกับข้าวแล้ว
ครับ
เพื่อให้ทันพนักงานที่จะไปทำงานในช่วงสักหกโมง อ่าคนงานก็จะเดินซื้อกับข้าวกับปลากันประมาณตีสี่ครึ่งเขาก็เดินซื้อกันละ อ่าเช้านั้นมาปุ๊บป้าติ๋มก็มาถึงก็ซื้อกับข้าวกับปลาลูกค้าทุกคนก็มาซื้อกับข้าวกับปลาแต่ป้าติ๋มแกพูดอยู่คำหนึ่งว่า เออเสียดายน้องหนองหนองมันน่าตายเลยอายุสั้นหน่อย
อืม
เมียผมกับเมียมองหน้ากัน ถามป้าติ๋มพูดอะไรนะ
เออ
แกบอกว่า ฟังให้ดีนะเมื่อคืนนี่ ไอ้น้องหน่องนะขับมอไซค์ไปตำกับรถปิกอัพ ตายคาตีเลยน้องข้างๆวัฒนา
ครับ
อ้าว แล้วเมียก็
อา
หน้าซีดแล้ววันนั้น
เออ
ผมก็ได้ไปทำงานผมก็หยุดงานเลย
อื
เพื่อไปรับศพ
มๆ ครับ
อ่าหนึ่งไปร่วมรับศพญาติซึ่งญาติเขาเดินทางมาถึงสายๆมาที่โรงพยาบาล เพื่อรับศพไอ้น้องหน่องเนี่ยออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ช่วงเย็น ก็จะรดน้ำศพกัน ทีเนี้ยช่วงที่รดน้ำศพเสร็จก็เราก็จะนั่งรอนั่งดูว่ามีใครบ้างอะไรบ้าง ทีนี้พี่สาวของเจ้าหน่อง จะเดินมาหาแฟนผมทั้งซึ่งทั้งคู่นี่ไม่เคยรู้จักกันและไม่เคยเห็นกันมาก่อน เขาเดินมาทักแฟนผม เขาถามว่า ไอ้น้องหน่องนี่มีหนี้สินอยู่ต่อฮื้อ
อืม
เดี๋ยวน้องจิตใจให้หมดหนาบ่ต้องกลัวน้องบนหนี อ่ะ ทีนี้ แฟนผมก็ถามว่าฮู้จะเฮาได้จะได ไอ้น้องหน่องมันโทรไปบอกน้องตะวามือแรงว่างั้นนะฮะ
อืม
ว่าร้านเอื้อยเนี่ยที่ที่อยู่ที่กินของน้องหน่องเพราะว่าน้องหน่องนี่จะส่งสตังค์ให้บ้านนี่ เกือบหมดทุกเดือนทุกเดือนเกือบหมดแล้วน้องก็ถามว่า เอาอย่างมากิน น้องหน่องว่าไปเส้นร้าน
อืม
ร้านร้านเจ้นี่ละกิน ผมมีสตังค์ใส่ไปยืมเจมาใจก่อน
อืม
เงินเดือนออกแล้วน้องจิตใจฮื้ออะไรประมาณเนี้ยที่ที่น้องก็คุยกัน
ครับ อันนี้ อา
นะฮะ อ่า แล้วพอแล้วแล้วแล้ว ทางแฟนผมก็ถามว่าแล้วเจ๊รู้ได้ไงก็บอกว่าไอ้น้องหน่องมันโทรไปบอกเมื่อวานตอนเย็น ซึ่งปกตินี่ไอ้น้องหน่องเนี่ย อ่าประมาณสองสามเดือนโทรกลับบ้านที
อืม
วันนั้นไม่รู้เป็นยังไง
ครับ
ในวันวันอาทิตย์มันโทรแต่เช้าถึงเย็นเลยเป็นสิบรอบโทรคุยคำสองคำแล้วก็วางหู
อา อืม
นะฮะ ซึ่ง อ่าวันนั้นผมก็ร่วมอ่าหลังจากที่รดน้ำศพเสร็จ ก็ร่วมสวดฟังสวดอภิธรรมแล้วก็ปิดร้านไปสองสามวันเพื่อไปร่วมเป็นเจ้าภาพอ่าสวดอภิธรรมด้วยแล้วก็สวดร่วมอภิธรรม
อืม
จนถึงวันฌาปนกิจจนจบ นะฮะ เรื่องก็มีแค่นี้ครับ
ครับ อืม แสดงว่าเรื่องราวของ น้องหน่องเนี่ย เหมือนกับจิตสุดท้ายเขา เขายังรู้สึกว่าเหมือนจากที่ฟังมาน้องเป็นเด็กน่ารักนะ ช่วยเหลือแล้วก็พอเห็นว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะครับ
ครับ
ใครก็ตามแต่ถือขงถือของถืออะไรหนัก
ครับ
ๆ มาเนี่ย น้องหน่องก็จะเข้าไปดูแลเข้าไปช่วยด้วย ถูกไหม
ใช่ครับ
เหมือนเป็นคนที่
น้ำใจน้องเขาดีมากเลย
ดีมาก อา ให้ความเคารพในส่วนของผู้หลักผู้ใหญ่ พอน้องเขาเสียเนี่ยนะครับ
ครับ
ขอ ขออนุญาตอีกทีหนึ่งครับ น้องเขาเสียเพราะอะไรนะครับ ไปชนกับรถกระบะเหรอ?
อ่าน่าจะ ไปสองคนชนกับรถกระบะ
อืม
คือน่าจะวิ่งสวนเลนเข้าไปแซงไม่พ้น
อืม
ซึ่งน่าจะเป็นจุดที่ผมเห็นแต่จุดนั้นอ่าเป็นจุดที่ผมเห็นจริงๆแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นใคร
ครับ
เนื่องด้วยว่าคนเจ็บนะทางกู้ภัยเขาเอาออกเอาไปโรงพยาบาลแล้ว
อา
อ่าก็คือจะมีแค่ทีมอ่ากู้ภัยที่ทำความสะอาดถนนที่ปัดกวาดเศษอะไรลงข้างทางก่อนเท่านั้นเอง
อืม ครับ
ซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้เอะใจไม่ได้สงสัยอะไรว่าเออเป็นใคร เพราะว่าเรื่องอุบัติเหตุกลางคืนเราเจอกันค่อนข้างบ่อยก็แถบแถบมาพูดแถบระยองถือว่าเป็นเรื่องปกติเลย
อืม ครับ อ๋อ นะ แล้วก็สิ่งที่เขา เอ่อ เหมือนมาปรากฏตัวเนี่ย ผมเชื่อว่าถ้าเกิดจากอุบัติเหตุเนี่ย น่าจะเรียกว่า เอ่อ ตามความเชื่อเนาะ ของคนไทยเขาเรียกว่าตายโหงนั่นเอง
ครับ
จิตบางครั้งอาจจะยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองนั้นเสียชีวิต
ครับครับ
ก็เลยอาจจะมีการวนเวียนกลับมาใน เอ่อ สถานที่เดิม ๆ ที่คุ้น ๆ ที่เคยทำงานอยู่ อะไรอย่างเงี้ย ยังกลับมาอยู่ ก็เลยอาจจะทำให้เป็นการเหมือนกับหลาย ๆ คนได้ยังเจอ แล้วก็พบเห็นกับดวงวิญญาณของคุณหน่องอยู่แหละนะครับ
ครับ
ต้องนู่นน่ะ สาม วัน เจ็ด วัน อะไรเงี้ย หลังจากทำพิธีอะเขาถึงจะรู้ตัวว่าตายนะครับแต่ตอน
เพราะว่าคืนนั้นวันคืนเขาเสียเราไม่รู้กันเลย
อืม
คือทั้งผมทั้งแฟนก็ไม่รู้กันมารู้ตอนเช้าตอนที่คุณปติ๋มซื้อของนี่แหละ
ใช่
อ้าวเสียตอนไหนเพราะเมื่อวานก็ยังทักทายกันอยู่ปกติธรรมดามันไม่มีเหตุอะไรบอกเราเลยนะ
อืม ถูกต้อง แล้วก็ส่วนใหญ่เราจะ มักจะใช้คำว่าช็อกกันนะ เวลาที่แบบ
ใช่ฮะ
คุ้นเคยกับใครสักคนหนึ่ง แล้วเราไปคุยกับอีกคนหนึ่ง อย่าง อย่างคล้าย ๆ เคสเนี้ย พอไปซื้อของหรือว่าไปที่ไหนก็ตามแต่ เออ เฮ้ย เฮ้ย รู้ยัง ทำใจดี ๆ นะ เนี่ย ไอ้คำว่าทำใจดี ๆ นะเนี่ย ผมจะรู้สึกแบบไม่ดีเลยอะ จะต้องตกตะต่อม
ระแวงมาก่อนเลย
ถูกต้อง ผมเชื่อนะ ใครก็ตามแต่ที่ได้ยินคำว่าทำใจดี ๆ นะ ไม่ดีแล้ว อันนี้ไม่ดี ไม่ดีเลยอะ จะต้องวิกฤตตกจิต เขาเรียกว่าตกจริตเลยแหละนะครับ แล้วก็บอกว่าเนี่ยน้องคนนั้นเสียแล้วนะ
อืมครับ
พี่คนนี้เสียแล้วนะ มันบางทีเราก็ช็อกเหมือนกันนะ อ้าว เพิ่งคุยกันเมื่อกี้เอง เพิ่งเมื่อวานนี้เอง อะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันก็ใจหายเหมือนกัน
คุยกัน คุยกันหัวค่ำนี่เองอะไรประมาณเนี้ย
อืม ใช่นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องราวหลังจากนั้นก็คือคุณหน่องเองก็ไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา แล้วหลังจากนั้นยังมีคนได้พบเจอกับคุณหน่องอะไรอีกไหม?
ก็ อ่าในในที่พักไม่ไม่ไม่มีใครเจอแล้วฮะพอดีก็คือบ้านน้องเขาอยู่แพร่อยู่แพร่ทีนี้ก็พี่สาวเขาก็ลงมาจากแพร่มาทำงานศพที่นี่ให้เสร็จ
อ๋อ
แล้วก็เอาแค่อัฐิกลับกลับไปบ้านเขา
ครับ เออ นะ นะครับ เอาล่ะ นี่ก็คงจะเป็นเรื่องของคุณหน่องนั่นเองนะครับ แต่เห็นพี่สองบอกช่วงต้น ต้น ต้น ต้นเรื่องบอกว่าเหมือนจะมีอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม?
ใช่ฮะใช่
เอาได้นะ แถมได้อีกได้เลย
ได้นะเอาเอาไม่ไม่แถมพอดีมันชื่อเรื่องว่าจริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องหลอนสองบรรทัด
เรื่องหลอนสองบรรทัดเหรอ?
อ่า บรรทัดที่หนึ่งคือเรื่องเมื่อกี้
เออ
อันนี้บรรทัดที่สอง
คือ
ที่ที่คุ้นเคย
ที่ที่คุ้นเคย
ครับ
ครับ
อ่าก่อนที่จะเกิดเหตุน้องหน่องเนี่ยอ่าผมก็กลับพาภรรยาเนี่ยพาคุณแฟนเดินทางไปร่วมพิธีประเพณี
อืม
อ่าวันศาสตร์เดือนสิบที่บ้านที่ต่างจังหวัดนะฮะ
ครับ
ประมาณปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเหมือนกัน
อืม
อ่าซึ่งเส้นทางที่ใช้เนี่ยผมจะใช้ถนนหมายเลขสามสามหนึ่ง สามศูนย์สี่แยกเขาหินซ้อนไปไว้อ่าวัฒนานคร
อา
เลี้ยวไปทางตาพระยาขึ้นไปทางแยกช่องกลุ่มขึ้นโคคลานไทยอ่าไทยบ้านใหม่ไทยถาวรขึ้นไปทางช่องเขาตะโก
อืม
ออกบุรีรัมย์แล้วก็ออกทางหลวงหมายเลขยี่สิบสี่เลย
ครับ
นะฮะซึ่งถนนเส้นนี้เนี่ยอ่าเอาตั้งแต่แยกเขาหินซ้อนไปถึงวัฒนานครเมื่อช่วงปีห้าเก้าเนี่ยถนนยังเป็นสองเลนอยู่นะฮะ
ห่างจาก อือฮึ
สองข้างทางจะมีแค่อ่าสวนยูคาลิปตัสกับไร่อ้อย
ครับ
แล้วไม่มีเสาไฟข้างทางให้เราเกะกะลูกกับตานะถ้าเป็นแลนด์มาร์คเช้าตอนตอนเช้าเช้าเนี่ยถ้าใครชอบถ่ายรูปนี่ขึ้นไปเลยฮะตอนเช้านี่สวยจริงๆเลย
โอ้โฮ สวย สวยเลย เออ
อ่าแล้วทีนี้เมื่อก่อนเนี่ยอ่าก่อนนั้นเนี่ยผมก็ขับมอไซค์แต่ไม่ใช่ปีปีเดียวกันนะปีก่อนๆผมก็ขับมอไซค์สองคนตายายนี่แหละครับ
ครับ อืม
กลับกันก็คืออ่าด้วยนิสัยส่วนตัวสองคนเราเนี่ยเราจะไม่แวะจะไม่ค่อยแวะตามร้านอาหารตามปั๊มเพื่อรับประทานอาหารคือเราจะแวะข้างทางใต้ต้นไม้
อืม
นะก็จะอ่าลงไปทานข้าวทานอะไรกันก็เสื่อปูสาดกันได้เสร็จเนี่ย
ปูเสื่อ อ๋อ อา
อ่าแล้วก็ข้าวเหนียวปั้นหนึ่ง
ครับ
อ่าหมูทอดชิ้นหนึ่งแล้วก็น้ำพริกข่าหน่อยนึง
โอ้ น่ากิน
ปั้นไว้
อา
อ่าปั้นไว้ให้กับเจ้าที่เจ้าทางหรือไอ้ใต้โคนต้นไม้ที่เราอยู่นั่นแหละ
อ้าว ครับ
อ่าแล้วเราก็กินกันปกตินี่คือเรื่องแบบนี้เราจะทำกันประจำ
อืม เป็นกิจวัตรประจำวันอือฮึ
เรื่อยๆนะฮะทีนี้มาถึงเรื่องแล้วกันปีสี่ห้าหกนะฮะ อ่าโดยปกติเนี่ยผมจะไม่ขับรถกลางคืน เนื่องด้วยว่าทัศนวิสัยในการมองเนี่ยมันมองไม่ค่อยเห็น
อืม
อ่าและช่วงที่เราขึ้นเขาตะโกเนี่ย มันมีสัตว์ป่าลงมาช่วงกลางคืน
ครับ
เราอาจจะไปชนหรือเป็นอะไรก็ได้ไม่รู้ อาจจะชนกัน เราก็เลยเลี่ยงที่จะขับกลางคืน ขับกลางวันตลอดแต่มีอยู่ครั้งหนึ่ง คุณแฟนบอกว่าเราลองขับกลางคืนดูไหม
เฮ้ย เอาแล้ว
อ่า โอเคผมก็ขับอ่ะไปไปก็ไปแต่ทีนี้ก็คือว่าผมจะนอนแต่หัวค่ำและตื่นประมาณเที่ยงคืน
อืม
เพื่อเก็บแรงไว้ขับเพราะว่าถ้าเราเดินทางกลางคืนเนี่ยไปถึงบ้านดึกจัดอ่ากลางคืนแล้วไปถึงบ้านจะไม่สว่างเพราะเราคำนวณเวลาแล้วเราขับเต็มที่ประมาณหกชั่วโมงหรือเจ็ดชั่วโมงไม่เกินนั้น
อืม
ก็เลยเลือกเดินทางกันประมาณสักหลังเที่ยงคืนเป็นว่าประมาณสักตีหนึ่งตีสองนะฮะ
ครับ
ซึ่งในเย็นวันเดียวกันเนี่ย จะเก็บของขึ้นท้ายรถและของฝากของอะไรแล้วอันไหนที่เป็นของสดแล้วก็ใส่ตู้แช่ ซึ่งเป็นตู้ลังลังน้ำแข็งใส่อัดน้ำแข็งไป นะฮะก็มีทั้งเครื่องดื่มมีทั้งน้ำดื่มทั้งอะไรมีครบ
ครับ
<coughs> แล้วเราก็ขับกันไปเรื่อยๆจนถึงอ่าประมาณวัฒนานครอ่า รู้สึกว่า คือออกจากระยองประมาณตีสอง แล้วไปถึงวัฒนานครนี่ประมาณสักตีสี่กว่าๆที่จะเลี้ยวไปทางตาพระยาแล้ว
อืม
ก็เริ่มสะกิดเมียแล้วเออแฟนแล้วว่า อืมฉันไม่ค่อยไหวนะฉันเหมือนจะหลับอ่ะ
อืม
จะของีบสักหน่อยได้ไหม
ครับ
แฟนก็บอกก็โอเคก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าเราไม่เคยเดินทางกลางคืนเดี๋ยวมันง่วงเอ้ยมันง่วงง่วงเสร็จมันจะลงข้างทางเอา
อืม
กลัวหลับในอ่ะทีนี้ เราก็นั่งคุยกันว่าเราจะไปพักตรงไหน แฟนก็บอกว่าไปพักตรงแขวงการทางสิเพราะไฟสว่างดีเป็นที่ที่เราเคย
แขวง เออ ๆ
เคยพักไว้ไปพักประจำอยู่แล้วที่ตรงเนี้ย
อือฮึ
ซึ่งแขวงการทางตรงนี้มันอยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลจิตเวช ไม่บอกว่าโรงพยาบาลอะไร
ครับ
อ่าไฟก็สว่างซึ่งซึ่งแฟนบอกว่าตรงนี้ไฟก็สว่างห้องน้ำเราก็คุ้นกับรปภพอเราพักทีไรเนี่ยเราก็ขอขอใช้ห้องน้ำเข้าประจำ อ่า พอเข้าไปถึงที่เสร็จอ่าถึงที่ที่ที่พักรถของแขวงการทาง
อือฮึ
ก็จอดรถจอดลาเสร็จปุ๊บก็ ดับเครื่องปิดกระจกอ่าไม่ใช่ปิดดับเครื่องลดกระจกลง แล้วก็เอามุ้งครอบเนี่ยไปครอบตรงกระจกอีกทีนึงเพื่อป้องกันยุงไม่ให้เข้าข้างในตัวเรา
อ๋อครับ
ซึ่งเราจะไม่ปิดกระจกนอน
อา
เราจะแง้มกระจกไว้ประมาณสักคืบสองคืบให้อากาศเข้าได้
ครับ
อ่ะแล้วก็นอน ถึงตรงนั้นประมาณสักตีสี่กว่าๆเกือบตีสี่ครึ่ง แล้วก็นอนไปพักหนึ่งผมนั่งหลับไปแล้วแหละ
อืม
ทีนี้มาสะดุ้งตื่นตอนที่คุณเมียไอ้ตอนคุณแฟนสะกิด ก็งัวเงียขึ้นมาแล้วก็ถาม มีอะไร ซึ่งมองไปทางคุณแฟนเนี่ยหน้าซีดนะ เขาไม่พูด
ครับ
เขาโบกมือเหมือนกับว่าให้ไปอ่ะอืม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 
ไป ไปอย่างงี้เหรอ?
อ่ะ
เออ
อืมอืมคือเขาพูดไม่ออก
อืม
เขาพูดไม่ออกเขาก็อ่าเอาลักษณะมือโบกให้เราไปอ่ะไปไปไปอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
อ่าความเขาเราเข้าใจแล้วว่าโอเคเราให้เข้าไปแล้วไม่ถามตรงนั้น ตื่นเสร็จ ก็ตบท้ายทอยตัวเองสี่ห้าครั้งให้ฟื้นตัว อ่าตาจะได้สว่างสว่าง กระจกก็ไม่ได้ปิดอ่ามุ้งที่ครอบกระจกก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เอาออกไปทั้งอย่างนั้นแหละ
อืม ครับ
อ่าสตาร์ทรถเสร็จออกไปถึงก็ขับไปถึงสถานีตำรวจซึ่งอยู่ห่างจากจุดพักรถนี่อ่าจุดจุดไอ้แขวงการทางนี่ประมาณสักสิบกว่ากิโล
อืม
ก็ขับรถเข้าโรงพักไปเลย นะฮะเข้าไปก็ไปที่ห้องน้ำโรงพักก็ล้างหน้าล้างตาเสร็จ <coughs> นั่งพอฟื้นตัวพักหนึ่งก็ถามคุณแฟนว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
แฟนบอกว่าในขณะที่หลับ หลับอยู่เนี่ย เขาเหมือนฝันเขาบอกว่าเขาเหมือนฝันนะแต่ฝันเหมือนจริง
อะฮะ
อ่าเขาบอกว่ามีคนเยอะมากมายเลยเนี่ยมาล้อมรถเราไว้
โอ๊ย เหรอ?
ไอ้บางอ่าบางคนก็ขึ้นไปท้ายรถ
อา
ไปเปิดตู้น้ำแข็งเราเนี่ยไปเอาปลาหมึกเอาอ่าอะไรนะมีปลาหมึกมีปลาสดมี ของฝากที่เราจะไปบ้านเนี่ย เปิดไปกินกันตุ้มตั้มตุ้มตั้มเละเลยข้างหลัง
ครับ
อ่า ซึ่งผมไปถึงโรงพัก กันแล้วทีนี้แกก็เล่าต่อว่ามีคนอยู่อ่าฝั่งฝั่งคนขับคือฝั่งผมนั่งเนี่ย มันมีคนจะเอาไม้เอา อะไรมาทุบกระจกรถเนี่ย อ่าแต่มันทุบไม่แตกมันพยายามเปิดประตูมันก็เปิดไม่ได้
อืมๆ ครับ อา
อ่าแล้วฝั่งที่แฟนอยู่เนี่ย ก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งอ่ะ อ่าพยายามเปิดประตูเข้ามาในรถก็เข้ามาไม่ได้ ทีเนี้ยมันมีอยู่เสียงหนึ่งมันก็ไล่ออกไปออกไป
โอ๊ย
ออกไป
เออๆ
ออกไป อ่าซึ่งแฟนผมก็สะดุ้งตื่นแล้วมาสะกิดผม อ่าทีนี้ด้วยความที่สงสัยผมก็ไปเปิดลังน้ำแข็งของผมเออ ลังน้ำแข็งผมก็ล็อกกุญแจอยู่ปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่าแล้วก็พอออกจากนั้นเสร็จปุ๊บก็นั่งเรียกสติสักพักหนึ่งแหละกว่าที่จะออกจากสถานีตำรวจได้แล้วก็กลับขับกลับรถขับถึงบ้านโดยปลอดภัยไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม ๆ
ครับเรื่องก็จบแค่นี้แหละ
ครับ แล้วได้ ได้ถามกับแฟน แฟนพี่ไหมอะว่า สิ่งที่เขาเหมือนจะมาหาแฟนพี่เนี่ย เขาเป็นใคร เขามาทำอะไร เหมือน หรือว่าเป็นเหมือนแบบ วิญญาณที่อยู่แถวแขวงการทางที่พี่จอดรถอยู่ แล้วเขามา มา มาทำอะไรสักอย่างหรือเปล่า?
เห็นแฟนว่าเขาขึ้นคุยไปหาของกินของอะไรกันแล้วทีนี้มันเหมือนกับว่าเราไปจอดทับที่แล้วมันก็ไม่ใช่นะ
ใช่สิ มันเป็นที่จอดรถ
ก็
จะไปทับที่ใครอะ
เออเพราะว่าหนึ่งเราช่วงกลางวันเราก็แวะประจำคือแวะแวะแวะเกือบทุกเที่ยวทั้งพาขาไปขากลับ
อา
แต่กลางวันเนี่ยมันดูดีไงมันไม่มีอะไรน่ากลัวเลย
ครับ อืม
แต่พอกลางคืนเนี่ยบรรยากาศคนละเรื่องเลย
ใช่ ถูกไหม นั่นแหละ เรื่องของ
ซึ่งเป็นใครมาจากไหนเราเราเราก็ไม่รู้ตรงเนี้ย
ครับอะฮะ ๆ เพราะฉะนั้นก็เลยยังบอกไม่ได้ว่า สิ่งที่ทั้งแฟนพี่เจอมาเนี่ยนะครับ ว่าเหมือนแบบโอ้โฮ
ครับ
คนมารอบรถเลย แล้วก็ไปที่ท้ายรถ แล้วก็เปิดเอาเหมือนแบบอาหารที่เราออมไว้อะไปกิน
เอาของกิน
นั่นก็เท่ากับแบบ
แล้ว
โอ้โฮ
ที่ที่ผมบอกไว้
เข้าไปในพื้นที่เขาเลยครับ
ที่ผมบอกไว้คือโรงพยาบาลอยู่อยู่ไม่ห่างมากประมาณสักสองร้อยกว่าเมตร
อืม
เป็นโรงพยาบาลจิตเวชแถวนั้น
ครับ
ซึ่งหน้าโรงพยาบาลนี่เคยเจออุบัติเหตุเกือบทุกเที่ยวนะฮะ
อ๋อ
ที่ผมไปอ่ะ
ครับ ๆ ๆ
ประเภทว่าจะวิ่งออกจากโรงพยาบาลนะรถออกจากโรงพยาบาลแล้วรถทางตรงมาพวกกันเจอเจอบ่อยมากแถบนั้นตอนที่เดินทางเนี่ย
อื ม มันก็น่าจะเป็นแบบ <tsk> เดา ๆ เอาเนาะ ก็น่าจะเป็นสัมภเวสีวิญญาณที่ตายโหงแถวนั้นแหละ
ผมก็ ผม ผมก็เดาเอาอย่างนั้นเหมือนกันเพราะว่าอยู่ใกล้แล้วก็อุบัติเหตุเกิดบ่อยมาก
นะ เพราะว่าอืม เพราะมัน
ตามที่เราเคยเดินเดินเดินทางเส้นนี้มา
ครับ นี่ไง คนที่เป็นนักเดินทางนะ เดินทางกลางวันไม่ชอบ ชอบกลางคืน แต่ผมก็ชอบกลางคืนอะ เพราะมันรู้สึกไม่ร้อนอะ แล้วก็ชอบเวลาแบบขับไปแล้วมันก็ มันเย็นไง ฟังเพลงอะไรชิล ๆ ไป บางทีบางจุดก็อย่างเนี้ย ผ่านอะไรที่มันดูมืด ๆ มันก็น่ากลัว มันก็ตื่นเต้นดี ทำให้เราตื่นตัว ถูกไหมครับ แต่ว่ามันก็อันตราย
ครับ
เพราะฉะนั้นหลายคนจึงเลือกเดินทางในสายของกลางวันนะครับเนาะ อ้าว
ครับ
ได้ครับพี่ นี่ก็เป็น สอง เรื่องรวมมา แหม วันนี้ต้องบอกว่าพี่สองเล่าดีนะ
กำลังดี
กำ กำลังดีเลยแหละ โอเค ขอบพระคุณมากครับพี่สองไว้เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันนะครับ
ครับผม ครับผมครับ
ครับผม สวัสดีครับ
อือฮึ
สวัสดีครับ
The Shock X เรื่องผีกลางวันแสกๆ